โนดทางด่วนจนกับโนดเอราวัณโนดทางด่วนชนกับโนดเอราวัณ โนดทางด่วนกับนี่คือโนดทางด่วนของเด็กหญิงอรัญญาบ้านออกครองนะครับ สองล้านกับสี่หมื่นบาทครับ บ้านออกครองอายุอำเภอเนื้อครองจังหวัดกระบี่ครับ โนดเอราวัณครับ โนดเอราวัณหรือไอ้น้องของนายกาเรมแมนจันครับวัวกระบี่นะครับ ช่องลานสี่แสนบาท บันทึกเทปจากสนามกีฬาชนโคบานรายใหญ่อำเภอเนื้อครองจังหวัดกระบี่นะครับ มีนายตินกระจาพ้นเป็นประธานกรรมการชี้ขาด นายทุทัศน์กระจาพ้นเป็นนายสนามและก็มีนายมูดพยายามเป็นผู้จัดการสนามครับ จะเปิดเดิมพันกับเรื่องช่องลานครับช่องลานช่องมื่นบาทนะครับช่องลานช่องมื่นบาทกำลังกองร่วมอะไรกำลังกองร่วมครับอยู่ในนี้นะครับ ต่อที่แปดนะครับเป็นต่อที่แปดตอนนี้ครับ ไอ้น้องกับไอ้น้อง นายกาเซมแมนชั่นพร้อมสดน้ำอะไรวะเลยนะครับ ไฟแดงเป็นตอนที่แปดครับ ไอ้น้องก็เรียกไอ้น้องเป็นตอนที่แปด เรามาแล้วเป็นร่องลานจะอยู่อำเภอเมืองหรืออำเภอกับเนื้อกลอง นี่ แดงหรือดำดำหรือแดง โนดแดงกับโนดแดงจากอำเภอเมืองกับโนดดำจากอำเภอเนื้อกลอง จุดเงินช่องลานมีกันเล่นนอกันอีกไล่ลานนะครับคนนี้รวมแล้วประมาณห้าล้านบาท แต่เตียวทางมันนับจับจะพอเดิมพัน ประมาณต้องล้านบาท ไอ้แดงเข้าเข้าออกนี่ป้าไปป้าไป ดำเป็นต่อเลยครับ ดำเป็นต่อที่แปดแล้วนะทีนี้ นี่ ทำตามมันนี่แหละราคาลดลงบันทีแล้วเนี่ย นี่ไอ้แดงเป็นรองพันที่รอยนาทีนี้ไอ้น้องไอ้น้องไอ้แดงเนี่ยโนดแดงเป็นรองพันที่รอยไอ้ดำดัก
มันแทงทุกแล้วเดี๋ยวมันทุกนะเจ็บ
นี่ ไอ้ดำ
ทำตาเป้
ต่างควายต่างแมนกับต่างควายต่างแมน
เหม็นเป้ตามหน้าเป้
ไม่เคยแพ้ใครมาก่อนนี่รักไว้
ห้ารองฮะ
จากเป็นต่อกลับเป็นรอง นี่ ไอ้ดำก็แทงแมนกับโนดดำกับ นี่พาไป โนดดำคือโนดทางด่วนนะครับจากออกรองม้วนกันม้วนกันไอ้ดำเก่งเหลือเกิน ลำไอ้ลำลำแล้วขึ้นมาไหมนี่ลำแล้วขึ้นมาไหมนี่ นี่ นี่
มาเบอร์ดำอยู่เลย
ยังเมื่อดำอยู่เลยเอา ยังเมื่อดำอยู่เลย เรา ไอ้ดำไปล้างไอ้แดงตุ้งไว้ ไอ้ดำว่ายังบูเข้าไป
ฮะ ไอ้ดำตัวมาได้ไหม
นี
ถ้าว่ามันไม่จบ่ไป
กดไปบน
โอ้ยข้าวตา
นี่
เจ็บ
ถ้าถ้า ยอดไอ้ดำโดนตายแดงครับเจ็บนะกับดอกมาเดี๋ยวกับดอกมาเดี๋ยว นี่ไอ้ดำก็แข็งไอ้แดงก็แข็งกับโตกันวันเบอร์หนึ่งของกระบี่กับ กับเบอร์สองของกระบี่พบกันแล้วนี่พบกันเอง ชิงเจมกระบี่กันวันนี้ที่ว่าชิงเจมกระบี่
ประมาณนั้น ให้ติดนะเดี๋ยวลม
ทำตาจะล้มอยู่แล้วมาเดี๋ยวกับ แต่ขึ้นมาสู้อย่างสมศักดิ์ศรี
ให้พอรุดเลยลม
กดไป ไอ้แดงได้ไป
เอาหนายาวแล้วไอ้ยาวเลยตัวนี้
ไอ้ดำอัดเข้าไปเต็มเกียร์ไอ้แดงโตมา กูนี้ไม่ร้อยไม่รู้บอกกูได้ร้อยแล้ว
เออตัวนี้ไม่ได้
ครับนี้ครับ มิตรรักแวนว่ามาร์กหน้าแน่นครับแล้วขูดร่องลานกับกูนี้ร่องลานร่องนี่ ต้อยราคาไป
เอาไปล้างเวียน
ต้อยล็อกราคากับไปลังเวียนกับไปลังเวียน เตียนเดิมรู้แล้วมันไปลังเวียนครับ ไม่ใช่ไปลังแหลนครับไม่ใช่ไปลังแหลนนี่ไอ้ดำตำตาไม่ทุกเลยเปิดตำราไม่ทัน นี่ใส่ไป ข่าวเก่าออกไอ้ดำใส่ไปช่องดอกสามดอก นี่ได้จังหวะได้จังหวะใส่ไปใส่ไปได้แล้ว ได้แล้ว เอ้ยเข้ามาไหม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  นี่นี่ ถ้าไปน้องก็เป็นต่อก็เป็นต่อเป็นสองกลางไอ้น้องก็เป็นต่อเป็นสองอีกกลางนี่ อ่าทีนี้อะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ครับอะไรก็เปลี่ยนแปลงได้ครับ ควายดำเล่นแล้วครับไหม
ถ้าบอกฝัดกันทุกครั้งแล้ว
นี่ โดน ไอ้ดำก็โดนเจ็บเจ็บไอ้แดงมีทางยอดมีทางกลาง
อ่าควันแล้ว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 เดี๋ยว
นี่กวาด กวาดก็บอกถ้ากวาดอะไรจะทุกไอ้แดง
เออ
แดงมันแก่งกลางครับ กลางนัก เก้าเก้าออกออก เก้าเก้าออกออกไอ้ดำรูปลายยอดมาชัดเจน เชียร์กองเชียร์ครับ ใครจะได้ขึ้นเบอร์หนึ่งกระบี่ครับ เรามาเล่น จากราคาพันสองขึ้นยาเบอร์อีกครั้งครับ ถ้า ยอดกันวันนี้อยู่ที่ดำครับอยู่ที่ดำถ้ายอดวันนี้อยู่ที่ดำ
ไอ้ไม่ยอดยาว
แต่ถ้าค้างกันที่แดงนี่นี่ ถ้าเลี้ยวห้าค้างกันปลารุ่นกันไปรุ่นกันมาอยู่ที่แดง แต่ปลายอดอยู่ที่ดำ สักครู่ครับสักครู่มีคำตอบ พอแล้วสิบนาทีสิบนาทีตื่นตาตื่นใจตื่นตะลึงตื่นเต้นดีนะครับคนนี้ เรามาแล้วจะอยู่ที่ตัวไหนขึ้นที่ตัวไหนนี่ดำยังจันดินกู รูปหลังแดงไม่เสียเปรียบนะครับ แดงอำเภอเมืองดำอำเภอเนื้อกลองนะครับ จังหวัดกระบี่ พลัดต่อพลัดรองพลัดเหลนพลัดลมอะไรครับ ถ้าข้าพลิกไปพลิกมาไล่กลางเลย
ไอ้นั่นมันเคยได้มันอยู่มันนี่
นี่
ยับเลย ใช่ใช่อยู่แบบนี้
ไอ้ดำใส่คอแล้วแดงโดนปลายยอด แดงโดนปลายยอดอ้าวิธีการแก้เกมหรือ กก้าวกวัด ก้าวกวัดก้าวมัดก้าวหมดกับแดงไว้เรียบเรียบ แต่ได้ยืนห่างวันนี้ครับเทียบเรียบดำมีปลายยอดอยู่อัน นี่ แดงมีอาการชัดเจน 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 ดำก็เป็นต่อพันร้อยครั้ง ภายในสิบสองนาทีนาทีที่สิบสองแดงกลับมาเป็นรองพันสองร้อยครั้ง
ไอ้นู่นไม่กวาด
แดงก็ไม่ชวนกวัดเลยนะครับ แล้วมายืนอยากคอห่างๆมันร่างนู้ชายประโยชน์ตาวัดเลย นี่ครับมาไหม ไอ้แดงนี่แย่งแย่งยอดแต่มันจะมันได้กวัดกันลุยเดินหน้าก็
เออต้องยืนมันได้ตัว
ยอดมันไปยัง ไอ้ดำเข้าไปเข้าไปประโยชน์หันเข้าไปประโยชน์เข้าไป
เล่นก็เล่นไปเส้นเหลืองนะ ก็ไปก็ไปไป เดี๋ยวพวกกันมา
อืม
กาไปกาไป
ก้าวไปก็ยังสู้กับยังสู้ไอ้น้องยังสู้กับไอ้น้องเกินรถแดงกับ ยังสู้กับยังสู้ ไอ้ดำไปลัง
เอาไปแทงอันนี้แทงกันเลยทีนี้
ดำไปลังไอ้แดงมาหน้าเอา คู่นี้นะครับพลิกไปพลิกมาพันร่องคนละร่องข้ามกลางแล้ว มาแล้วที่เจ็ดนาที เจ็ดนาที ไอ้ยังละดำกันแย่งแย่งกัน
การแล้ว ไม่เบื่อแล้วนะยังไม่เบื่อแล้ว
ไอ้ดำกันแย่งแย่งแล้ว ตื่นเต้นตลอดครับคู่นี้ตื่นเต้นตลอด
ออกมาเลยคนนั้น
คู่นี้มีการชิงตู้เย็นสามารถด้วย <laughs> ตู้เย็นสามารถนะ <laughs> มีพัดลมสามารถด้วยครับ
ตามมา แทง แทงอ่า อ่าอยากรับเย็นเน้นให้กับเอ็ก
นี่ก็มีพัดลมสามารถด้วยตู้เย็นสามารถนะครับนี่กล้องแท้กล้องกล้องจริงนะครับ นี่ ไอ้แดงกับตะวัดยอดว่า
อ่าอ่าความ
ชิงกับชิงเบอร์หนึ่งกระบี่กับคนนี้ ชิงเบอร์หนึ่งกระบี่จะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่อำเภอเมืองหรืออยู่ที่เนื้อคลองกับดำเนื้อคลองแดงอำเภอเมืองนะครับ โนดแดงคือโนดเอราวัณนะครับของนายเกษมแมนชั่นครับ โนดดำคือโนดทางด่วน สองล้านสี่หมื่นบาทนะครับสองล้านสี่หมื่นบาท เชิญครับ
ช่วยตามกับเอ้ยตามกับเอ้ย ตามกับเอ้ย
ดำหรือแดงแดงหรือดำอีกสักครู่มีคำตอบไอ้ดำเข้าไปบูเลยแล้ว
ไอ้ดำเข้าไปบู
ดำเข้าไปบู
ไปบู
เข้าไปบู
ดำไปบู ไอ้ดำไปบู
แดงต้อยลังอะแดงต้อยลัง
แต่ทางรถมาช่วยได้ ตามมาคู่
ลงเลยไปยี่สิบแปดนาทีป้าอะไรยี่สิบแปดนาที
อ่า
ได้มาเดี๋ยวจัดเจนครับ
ไอ้แดงเห็นแล้ว อ่าต่อเข้าแล้ว
แต่ว่าอะไรแต่ว่าอะไร แต่ว่าอะไรครับ
โอ้ทีนี้เราจะหยุด
ทางด่วนกับชัยชนะเป็นกล้องทางด่วนทางด่วน
เออตีราคาเลยคุณคุณตีราคาเลยคุณ
ยี่สิบเก้านาทียี่สิบเก้านาที ยี่สิบเก้านาทีโน้ตทางด่วนจากบ้านออกคลองนะครับโน้ตทางด่วนจากบ้านออกคลองเป็นควายนะ
เวลาเลยนะครับพวก
น้ำเงินครับน้ำเงินครับครับน้ำเงินครับ ครับ
สองสาม
ก็เป็นอีกไฟหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับทางด่วนกับโนทางด่วนเป็นควายชนะ
คือว่ามันสร้างสถิติไม่เคยแพ้ก็อยู่
ช่วยครับช่วยห้าม
ไม่เคยแพ้ก็อยู่